รายงานผลการปฏิบัติงานในหน้าที่เพื่อพัฒนาการศึกษา ระยะเวลา 1 ปี ของนายสันติภาพรัตพร ตำแหน่งรองผู้อำนวยการโรงเรียนอนุบาลนครจำปาศรี สำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาประถมศึกษามหาสารคามเขต 2 โดยมีข้อมูลส่วนตัวดังนี้ นายสันติภาพรัตพร เกิดเมื่อวันที่ 11 เมษายน พุทธศักราช 2523 อายุ 41 ปี จบการศึกษาระดับปริญญาตรี สาขาอุตสาหกรรมศิลป์ จากสถาบันราชภัฏมหาสารคาม ระดับปริญญาโท สาขาการบริหารการศึกษา จากมหาวิทยาลัยกรุงเทพธนบุรี เริ่มรับราชการตำแหน่งครูผู้ช่วย ที่โรงเรียนบ้านดอนยาว อำเภอโนนแดง จังหวัดนครราชสีมา ตำแหน่งครูวิทยาฐานะชำนาญการพิเศษ ที่โรงเรียนบ้านผักนอก อำเภอโกสุมพิสัย จังหวัดมหาสารคาม ตำแหน่งรองผู้อำนวยการชำนาญการพิเศษ ที่โรงเรียนอนุบาลนครจำปาศรี เมื่อวันที่ 12 ตุลาคม พุทธศักราช 2563 โดยมีนายจาตุรนต์ ปกินำหัง ดำรงตำแหน่งผู้อำนวยการโรงเรียน ในการปฏิบัติงานของรองผู้อำนวยการสันติภาพรัตพร ได้ปฏิบัติหน้าที่เพื่อพัฒนาการจัดการศึกษาตามองค์ประกอบและตัวชี้วัดดังนี้ ด้านที่ 1 การบริหารจัดการสถานศึกษาที่มีประสิทธิภาพ ได้ปฏิบัติหน้าที่ดังนี้ 1. การบริหารงานวิชาการ ได้มีส่วนร่วมในการจัดทำแผนปฏิบัติการประจำปีการศึกษาของโรงเรียน โดยมีการร่วมประชุมวางแผน เสนอแนะแนวทาง ยึดหลักการมีส่วนร่วมของคณะครูและบุคลากร ตามระบบ PDCA นำแผนสู่การปฏิบัติ ตามโครงการยกระดับผลสัมฤทธิ์ทางการเรียนของผู้เรียน มีการส่งเสริมให้มีการจัดทำฐานข้อมูลคุณภาพ ด้านผลสัมฤทธิ์ของผู้เรียน ในระบบสารสนเทศ เพื่อให้นักเรียนและผู้ปกครองได้ตรวจสอบและรับทราบ จัดกิจกรรมส่งเสริมและพัฒนาผู้เรียนให้สอดคล้องกับความต้องการ ทั้งในและนอกห้องเรียน จัดหาแหล่งเรียนรู้ให้เอื้อต่อการเรียนรู้ รวมทั้งส่งเสริมให้มีการวัดและประเมินผลการเรียนรู้ให้กับนักเรียน ด้วยวิธีการที่หลากหลาย และมีการกำกับติดตาม การรายงานผลการดำเนินงานอย่างต่อเนื่อง มีการดำเนินกิจกรรมพัฒนาทักษะด้านการอ่านและการเขียนภาษาไทย เช่น โครงการยกระดับผลสัมฤทธิ์ทางการเรียน กิจกรรมอ่านและเขียนคำพื้นฐาน กิจกรรมยุวบรรณารักษ์ส่งเสริมการอ่าน กิจกรรมคัดไทยให้สวยงาม ส่งเสริมให้มีการผลิตสื่อและนวัตกรรมการเรียนการสอนที่หลากหลาย โดยนักเรียนมีส่วนร่วม และมีการนิเทศติดตาม ตามรูปแบบของโครงการนิเทศภายในอย่างต่อเนื่อง ด้านที่ 2 การบริหารงบประมาณ การระดมทรัพยากรและการลงทุนเพื่อการศึกษา ในตำแหน่งรองผู้อำนวยการโรงเรียน ได้มีส่วนร่วมในการเป็นคณะกรรมการจัดทำแผนงบประมาณ ตามแผนปฏิบัติการประจำปีการศึกษาของโรงเรียน ในรูปแบบโครงการให้มีความสอดคล้องกับภาระงานทั้ง 4 ด้าน ได้อย่างครบถ้วน ครอบคลุม และผ่านการอนุมัติเห็นชอบ จากคณะกรรมการการศึกษาขั้นพื้นฐาน ถูกต้องตามขั้นตอน สามารถนำแผนปฏิบัติการประจำปีการศึกษา มาบริหารจัดการงบประมาณ ให้เกิดประโยชน์สูงสุดต่อโรงเรียนได้เป็นอย่างดี ทั้งนี้ได้มีการแต่งตั้งเจ้าหน้าที่การเงิน พัสดุ เพื่อจัดทำการเบิกจ่าย และรายงานทางการเงินของโรงเรียน ตามระเบียบการเงินและพัสดุที่มีความถูกต้อง ตรวจสอบได้เป็นปัจจุบัน ในปีการศึกษาที่ผ่านมา โรงเรียนอนุบาลนครจำปาสี ได้มีการระดมทรัพยากรด้านงบประมาณ โดยได้รับการสนับสนุนจากสำนักงานคณะกรรมการการศึกษาขั้นพื้นฐาน ทั้งงบประมาณวัสดุอุปกรณ์ ในฐานะโรงเรียนชุมชนแห่งการเรียนรู้ SLC และงบอุดหนุนจากองค์กรปกครองส่วนท้องถิ่นอย่างต่อเนื่อง ด้านที่ 3 การบริหารงานบุคคล การส่งเสริมวินัย การรักษาวินัย จรรยาบรรณวิชาชีพ และการพัฒนาวิชาชีพ ท่านรองผู้อำนวยการสันติภาพรัฐพร ได้มีส่วนร่วมในการจัดทำแผนอัตรากำลัง เพื่อวางแผนและกำหนดตัวบุคคลให้ตรงกับความรู้ ความสามารถ เหมาะกับงานและหน้าที่ ได้เกิดผลดีมีประสิทธิภาพ มีการจัดทำโครงการพัฒนาบุคลากร เพื่อส่งเสริมให้เกิดการพัฒนา ทันต่อการเปลี่ยนแปลงในยุคปัจจุบัน อันจะส่งผลต่อการพัฒนาผู้เรียน เช่น การอบรมออนไลน์ อบรมตามภาระงานเป็นต้น ส่งเสริมให้ครูและบุคลากร เป็นบุคคลแห่งการเรียนรู้ ตามยุคไทยแลนด์ 4.0 การจัดทำ PLC ส่งเสริมการจัดการเรียนรู้ตามรูปแบบ SLC เพื่อพัฒนาครู สู่การเป็น Modern Teacher รวมทั้งส่งเสริมให้ครูมีการพัฒนาตน พัฒนางาน พัฒนาผู้เรียน เพื่อให้มีการเลื่อนวิทยาฐานะที่สูงขึ้น ตามหลักเกณฑ์และวิธีการที่เหมาะสมของแต่ละบุคคล ด้านที่ 4 การบริหารงานทั่วไป และการมีส่วนร่วมของสถานศึกษากับผู้ปกครอง ชุมชน ของรองผู้อำนวยการสันติภาพรัฐพร มีดังนี้ ให้ความร่วมมือกับท่านผู้อำนวยการโรงเรียน คณะครูและบุคลากร จัดทำแผนปฏิบัติการประจำปีการศึกษา มีส่วนร่วมรับผิดชอบโครงการต่างๆ เช่น โครงการปรับปรุงสถานแวดล้อมของอาคารสถานที่ของโรงเรียน ปรับปรุงภูมิทัศน์ให้เอื้อประโยชน์ในการใช้สอยได้อย่างคุ้มค่า ดูแลระบบงานธุรการของโรงเรียน ให้มีประสิทธิภาพในการรับส่งหนังสือกับหน่วยงานต้นสังกัด และหน่วยงานที่เกี่ยวข้อง ทันตามเวลาที่กำหนด ไม่มีการทักท้วงงาน มีการจัดกิจกรรมให้ผู้ปกครองและชุมชนเข้ามามีส่วนร่วม เช่น กิจกรรมมอบเงินอุดหนุนปัจจัยพื้นฐานนักเรียนยากจน และยากจนพิเศษ เงินบรรเทาเพื่อแบ่งเบาค่าใช้จ่าย ตามนโยบายของรัฐ การมอบหมายใบงาน ใบความรู้ อาหารเสริมนม อาหารกลางวันของนักเรียน โดยยึดแนวปฏิบัติตามสถานการณ์โควิด-19 อย่างเคร่งครัด มีส่วนร่วมในการจัดทำรายงานผลการดำเนินงานของโรงเรียน ในภาระงานที่ได้ปฏิบัติ ผ่านทางสื่อออนไลน์ เช่น งานวารสารประชาสัมพันธ์ของโรงเรียนอย่างต่อเนื่อง ทำให้ชุมชน ผู้ปกครอง ได้รับทราบข่าวสารของโรงเรียน และให้ความร่วมมือในการพัฒนาโรงเรียนได้เป็นอย่างดี 1.2 ผลการดำเนินงานตามนโยบายกระทรวงศึกษาธิการ และหรือสำนักงานคณะกรรมการการศึกษาขั้นพื้นฐาน ได้มีการปฏิบัติดังนี้ มีการวางแผนและกระบวนการทำงานที่มีความเหมาะสม สอดคล้องต่อการปฏิบัติหน้าที่ เห็นได้จากการร่วมวางแผนการจัดการเรียนรู้ ตามสถานการณ์การแพร่ระบาดของเชื้อไวรัสโคโรนา หรือโควิด-19 โดยการจัดทำตามมาตรการป้องกันทุกขั้นตอนอย่างเคร่งครัดและต่อเนื่อง ส่งผลให้ไม่มีการแพร่ระบาดในโรงเรียน และสิ่งสำคัญ โรงเรียนอนุบาลนครจำปาสี ได้รับคัดเลือกจากสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาประถมศึกษามหาสารคามเขต 2 เป็นโรงเรียนที่มีวิธีปฏิบัติที่ดี การจัดการเรียนการสอนตามรูปแบบ On Hand ตามสถานการณ์โควิด-19 ตามผลงานที่แสดงให้เห็นถึงความคิดริเริ่มสร้างสรรค์ สะท้อนภาวะผู้นำ และเป็นประโยชน์ต่อการยกระดับคุณภาพทางการศึกษา เห็นได้จากส่งเสริมให้ครูและบุคลากรนำกระบวนการ PLC มาใช้ในการวางแผนการจัดการเรียนรู้ จัดการเรียนรู้ตามรูปแบบ Active Learning รวมทั้งได้ปฏิบัติหน้าที่สอนในรายสัปดาห์ ตามเกณฑ์ที่กคศ.กำหนด 1.3 จากการดำเนินงานที่ผ่านมา ส่งผลให้ผลงานที่เกิดจากการบริหารจัดการของท่านรองผู้อำนวยการสันติภาพรัฐพร สรุปผลได้ดังนี้ มีส่วนร่วมในการวางแผนพัฒนาการจัดการศึกษาของโรงเรียน ได้ร่วมประชุมกับคณะกรรมการสถานศึกษา ร่วมประชุมระดับหัวหน้าส่วนราชการของอำเภอนาดูน และหน่วยงานต้นสังกัดเสมอมา เพื่อเกิดการพัฒนาแบบมีส่วนร่วมได้เป็นอย่างดี ส่งผลให้โรงเรียนอนุบาลนครจำปาสี ได้รับรางวัลโครงการสถานศึกษาสีขาวปลอดยาเสพติด ผลสัมฤทธิ์ทางการเรียน RT และ NT สูงกว่าระดับประเทศ โรงเรียนผ่านการประเมินภายนอกรอบที่ 4 จากสมศ.โรงเรียนได้รับรางวัลชนะเลิศระดับดีเยี่ยม การประกวดกิจกรรมส่งเสริมการอ่านของโรงเรียน ตามรอยพระจริยวัตร สมเด็จพระเทพรัตนราชสุดา สยามบรมราชกุมารี ปีการศึกษา 2563 ของสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาประถมศึกษามหาสารคามเขต 2 และโรงเรียนได้รับคัดเลือกเป็นโรงเรียนคุณภาพชุมชนแห่งการเรียนรู้ SLC ของสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาประถมศึกษามหาสารคามเขต 2 ตามนโยบายของสำนักงานคณะกรรมการการศึกษาขั้นพื้นฐาน และมีการเผยแพร่ผลงานวิธีปฏิบัติที่ดี การจัดการเรียนการสอนรูปแบบ On Hand ตามสถานการณ์โควิด-19 และตามวารสารประชาสัมพันธ์ทางเว็บไซต์ของโรงเรียน รองผู้อำนวยการสันติภาพรัฐพร มีความมุ่งมั่นตั้งใจ เพื่อให้การขับเคลื่อนการบริหารจัดการตามภาระงานทั้ง 4 ด้าน ให้บรรลุผลตามองค์ประกอบและตัวชี้วัดที่กำหนดไว้ ภายใต้การบริหารจัดการศึกษาของนายธงชัยดาวยัน ผู้อำนวยการโรงเรียน ให้บรรลุผลตามเป้าหมาย และมาตรฐานการศึกษาอย่างมีประสิทธิภาพต่อไป